สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเข้าสู่รายการ NutCard Unbox กันนะครับผมชื่อกิตตินะครับ แน่นอนดูจากหน้าตาก็เชื้อสายจีน
甜蜜蜜。
นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว SD39 นะครับ SD Charmer นะครับ ตามนี้เลย ก็SD ตัวนี้นี่ก็ได้รับผล โหวตให้เป็น SD ที่โคนามิเขาอยากจะดันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าดันได้มากน้อยแค่ไหนเหมือนกัน จะเท่าชาดอลหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูทีละอย่างกันเลยนะครับ เราแกะมาทีละชิ้นทีละชิ้นเลยเนาะ ปึ๊บเปิดมาอันแรกก็จะเป็นโทเค็นก่อนนะครับ โอ้ แล้วก็มีซองหนึ่งซองข้างในได้ยินมาว่าข้างในซองนี้จะมี promo ซึ่งในนี้ก็จะมีเรื่องของการ์ด secret หนึ่งใบ แล้วก็ซูเปอร์4ใบมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวไงเดี๋ยวแกะดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็น playmat กระดาษ ซึ่งอันนี้เป็นแบบสุ่มนะครับเราได้ของตัวลมนะครับผม Charmer ตัวลม เดี๋ยวจะแกะให้ดู ปึ๊บ ก็ อ้อลมกับดินนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาไล่ดู SD กันก่อน เดี๋ยวซองเอาไว้อันสุดท้ายดีกว่า เอามาลุ้นกันว่าเราจะได้ยังไงนะจ๊ะ ชื่ออันนี้ก็จะเป็นโทเค็นเนาะ อันนี้จะเป็น Charmer 3ดาว Charmer 3ดาว ให้ครบทุกธาตุเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวที่เป็นเหมือนเป็นร่างต่อไปของตัวเลเวล4ที่เป็นFamiliar Process ของตัวธาตุดินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ร่างอีกร่างหนึ่งที่แปลงร่างของตัวInari Fire ตัวนี้ก็อันนี้ครับ จะเป็นร่าง2ของตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็น มีจิกะไบต์ นี่ก็เป็นร่าง2ของตัวนี้ ปึ๊บเรามีจิกะไบต์เรามี Inari Fire แล้วเราก็มีมังกรลมนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้ก็จะ reprint มาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล Fairy Tail นะครับ อันนี้น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดตัวที่ Sleeping Beauty แบบไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มี Fairy Tail ตัว Cinderella แล้วก็มีคากุยะ ตัวนี้เป็น Witchcraft มั้งถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ Witchcraft ก็ถูก reprint มาเหมือนกัน ถ้าเกิดใน Original ของมันน่าจะเป็นตัว Super ถ้าจำไม่ผิดนะครับ Dark Doriado ตัวนี้ก็แหมเจ้าแม่ combo เลยเหมือนกัน มีหลายคลิปใน YouTube เลยที่ทำ combo เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัว แม่มดป่าดำ ใช่ไหม ถ้าใครเรียกแม่มดป่าดำนี่ก็รู้อายุกันนะครับผมยูกิสมัย 1999 Effect Veiler Santa Claw มีเดงโกเซกะ reprint มาด้วย มี คิตเตอร์หรือฝรั่งเรียกว่าแซงแกนนะครับ เรามี field ตัวใหม่ของ Charmer ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเอฟเฟกไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยสามารถ negate effect ได้ด้วย ขึ้นเอฟเฟก ตรงนี้ โอเค ดีเยี่ยม ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว reprint มาเหมือนกันผมจำไม่ได้ว่าอันนี้มาจากในเซตไหน reprint หมู่บ้านจอมเวทด้วย very good คือดีดีมากWonder Wand ดี อันนี้ reprint สักทีนะ ตอนแรกนึกว่าจะมา re กันใน SD ของ Endymion แต่ไม่ re นะครับ มา re ใน SD ตัวนี้ เราอันนี้เป็น Terraforming นะครับใบ Search Field ก็ดีเหมือนกันBook of Eclipse หรือว่าหนังสือหลับหมู่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้โอเคHeat Wave ตัวนี้ไม่เคยเห็น reprint มานานนานนานมากแล้วเหมือนกัน ก็โอเคเหมือนกัน Twin Twister ก็ถือว่าดีครับ Dark Ruler No More นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้าง เอาตรงนะกูยังไม่ได้ขายเลย มึง reprint ทำไมเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นกับดักชุบ Charmer นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเอฟเฟกไว้ให้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลย พอสมควรเป็นการ์ดใบใหม่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ reprint มาเหมือนกันนะครับ เอาไว้สเปรย์พวก Charmer ตอนที่ถูกแบบตีตายอะไรอย่างนี้Process Art ต่างๆ ก็ re มาให้ครบ 3 ธาตุเลย ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟนะครับผม โอเค ใบ search field หรือว่าเอา field มาแปะเลยก็ re ผมจำชื่อมันไม่ได้ Metaverse ป่ะ ใช่มั้ง นั่นแหละ แล้วก็ อันนี้ เขาเรียกอะไรวะ Dimension Prison ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เอาเป็นว่าประกาศสักหนึ่งอะ Synchro Fusion Exceed หรือว่า พิธีกรรมนะครับ ประกาศสักหนึ่งแล้วก็ negate effect ตัวนั้น แล้วก็คู่ต่อสู้ห้ามใช้ ห้าม summon ที่เราประกาศเนาะ อันนี้ก็จะเป็น reprint เหมือนกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะรอ reprint อยู่พอสมควร แล้วก็ Solemn Warning หรือว่าแปะ 2,000 นั่นเองนะครับ ก็เท่านี้นะครับที่มีมาใน SD ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้า ซอง โอเค ปึ๊บ secret ที่เป็น art ใหม่จะมีราคานะครับ ถ้า secret ที่เป็น art เก่าก็ จะราคาลูกเมียน้อยนิดนึงนะจ๊ะ หนึ่งสองสามฮึบ art ใหม่ปะวะ art ใหม่ปะ
อืมน่าจะใหม่มั้ง
เออ ใหม่แหละ โอเคก็ ราคาค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้ก็ reprint มาหมดเลย Charmer main หลักนะครับ ตัว 1850 ก็จะมีดินน้ำ ไฟ ลม แล้วก็การ์ดใบใหม่ที่ทิ้งจอมเวทหรือเปล่าหรือทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งใบ แล้วก็ search Charmer กับเวท เวทกับดัก Charmer เก่งเหมือนกันเป็นเวทความเร็วสูงด้วย ก็เท่านี้ครับผมวันนี้ของ SD ณตอนนี้นะครับ เฉพาะ SD นะครับ แน่นอนเราไม่ได้มีแค่ SD นะครับ ปึ้งอันนี้ก็มีเหมือนกันเป็น Sleeve Charmer ซึ่งที่บอกว่า 100 นี่ไม่ใช่ 2 อันไม่ใช่ 2 แพ็ครวมกันแล้วนะครับ ข้างละ100นะครับ ซึ่งหมายความว่าลายนี้ 100 ลายนี้ 100 ก็ถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวไม่เคยเห็นโคนามิทำอะไรแบบนี้มาก่อน ก็ถือว่าโอเค ผมรู้สึกค่อนข้าง satisfy กับตรงนี้มาก ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยยังไงก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวทางเราจะแบบติดต่อแบบว่าคอมเมนต์กลับไปอีกทีนึงไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ